เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องจริงๆรีบตื่นมาแล้วก็ไปทำกับข้าวให้หนูเลยนะโอ๊ยรำคาญ นี่แม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย เฮ้ยไม่ได้เรื่อง
แม่ขอโทษลูก มือแม่ไม่มีแรงแล้ว
แล้วทีนี้จะให้หนูกินยังไงก้มกินเหมือนหมาหรือไง วันนี้ยังไงก็ต้องมีพิซซ่ากลับมาให้หนู ถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องกลับมาที่บ้านอีก แม่ แม่ จะนอนถึงเมื่อไหร่เนี่ย หนูหิว รีบตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปทำกับข้าวให้หนูกินได้แล้ว
ลูกมิ้ง แม่รู้สึกไม่สบายอ่ะ สงสัยโรคเก่าแม่จะกำเริบ วันนี้ลูกทำกับข้าวกินเองก่อนแล้วกันนะ
แม่ลืมไปแล้วเหรอว่าหนูทำกับข้าวไม่เป็น ได้ ถ้าแม่ไม่ทำก็ได้เอาเงินให้หนู 3,000 เดี๋ยวหนูออกไปหากินเอง
ลูก แม่จะเอาที่ไหนมาให้ลูก เงินแม่ไม่มีแล้วลูก เงินของแม่ลูกก็ใช้ไปหมดแล้วไง ลูกก็ว่างงานมานานแล้วนะ รีบหางานทำสิ จะได้มีเงินใช้กับเขาบ้าง ส่วนแม่ ไม่มีแล้วจริงๆ
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย ถ้างานมันหาง่ายขนาดนี้หนูจะแบมือขอเงินแม่ใช้ทำไม เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องจริงๆรีบตื่นมาแล้วก็ไปทำกับข้าวให้หนูเลยนะโอ๊ยรำคาญ นี่แม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย เฮ้ยไม่ได้เรื่อง
แม่ขอโทษลูก มือแม่ไม่มีแรงแล้ว แม่ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วทีนี้จะให้หนูกินยังไงก้มกินเหมือนหมาหรือไง
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษเดี๋ยวแม่ไปทำให้ใหม่นะ
ไม่ต้อง กว่าแม่จะทำเสร็จหนูก็ปวดกระเพาะพอดี ออกไปซื้อมาให้หนูกินเลยนะ หนูอยากกินพิซซ่า
ลูก แม่ไม่มีเงินแล้ว แม่จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อพิซซ่าให้ลูก
ไม่มี ก็โทรขอพี่เอกสิ แค่นี้ต้องให้สอนอีกเหรอ
เดี๋ยวพี่แกสะดวกอ่ะ ก็โอนเงินให้แม่เอง แม่ไม่กล้าไปรบกวนพี่แกหรอก
ถ้าไม่กล้าก็ไปหาของเก่าสิ วันนี้ยังไงก็ต้องมีพิซซ่ากลับมาให้หนู ถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องกลับมาที่บ้านอีก
คุณเดี๋ยวเราพาแม่ไปกินอะไรดี
อะไรก็ได้
คุณนั่นแม่เราหรือเปล่าเหมือนแม่เรามากเลยนะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ แม่เราได้น่าจะมาเก็บขวด
แต่เสื้อตัวนั้นน่ะเหมือนตัวที่คุณซื้อให้แม่เลย
เออ แม่จริงด้วยอ่ะ
แม่
แม่
อ้าวเอก
นี่แม่มาเก็บขวดทำไมครับ เงินที่ผมส่งให้อ่ะไม่พอใช้หรือไง
ใช่ค่ะแม่อากาศร้อนแบบนี้เดี๋ยวแม่จะป่วยเอานะคะ
ไปครับแม่ไม่ต้องเก็บแล้วกลับบ้านกัน แม่ ทำไมแม่ตัวร้อนอ่ะ แม่ป่วยเหรอครับ
ยังกลับไม่ได้ลูก น้องแกอยากกินพิซซ่า แม่ไม่มีเงินซื้อ น้องแกก็เลยไล่แม่มาเก็บขวดไปขาย ถ้าแม่ไม่มีเงินซื้อพิซซ่ากลับไปแล้วก็ น้องแกไม่ให้แม่เข้าบ้าน
มันชักจะมากเกินไปละ ทราย พยุงแม่ไปหาหมอกัน
ค่ะ
ไปครับ
ค่อยๆค่ะแม่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะไหนล่ะพิซซ่าหนู
พิซซ่างั้นเหรอ
พี่จะบ้าเหรอมาตบหนูเนี่ย
แกต่างหากที่บ้าไปแล้ว อยากกินพิซซ่าทำไมไม่ไปเก็บขวดขายเองแกไม่รู้หรือไงว่าแม่ป่วยอยู่อ่ะ
หนูแค่พูดลอยๆใครจะไปคิดว่าแม่จะไปเก็บขวดใครจริงๆ
นี่แกรู้ไหมตลอดทางที่กลับมาพี่กุมมือแม่จนถึงบ้าน มือแม่ร้อนมากไข้ขึ้นสูง โชคดีที่เจอแม่ก่อนถึงพาแม่ไปหาหมอทันไม่งั้นแล้วก็
นี่แกยังมีความเป็นคนอยู่ไหมฮะ นั่นแม่แกนะ ทำไมแกถึงทำกับแม่แบบนี้ ตั้งแต่เล็กจนโต คนที่แม่เป็นห่วงที่สุดก็คือแก มีอะไรดีๆแม่ก็จะเก็บไว้ให้แกหรือให้แกใช้ก่อนพี่ด้วยซ้ำ ปีแล้วแม่ต้องเอาทองที่แม่เก็บไว้มาขายเพื่อที่จะมาจ่ายค่ารถให้กับแก แกนี่มันลูกเนรคุณจริงๆ
ก็หนูโมโหหิวอะ เงินก็ไม่มีงานก็หาโคตรยากระบายกับใครไม่ได้ต้องระบายกับแม่สิ
ระบายกับแม่กันเหรอฮะ ใครใช้แกเลือกงานล่ะ เงินเดือน 15,000ไม่ทำทำงาน6 วันไม่เอา แกเคยก้มดูตัวเองบ้างไหมว่าแกเนี่ยคุ้มกับค่าจ้างเหล่านั้นหรือเปล่า นิสัยอย่างแกเนี่ยวันละ300ยังไม่มีใครเอาเลย
นี่พี่เอก
อย่าเรียกฉันว่าพี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไม่มีน้องช่วยๆอย่างแกอีก
แม่ดูสิพี่เอกรังแกหนูค่ะ
เอก อย่าทำน้องมันเลย น้องแกมันสำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดตรงไหนครับแม่ แกดู นี่แกทำร้ายแม่ขนาดนี้แม่ยังมาปกป้องแกอีก ผมไม่สน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างแกอีก ออกไปดิ้นรนด้วยลำแข้งของตัวเองเลยไป
พี่เอก พี่เอกหนูขอโทษ แม่ พี่เอกหนูขอโทษ
ออกไป
พี่เอกหนูขอโทษ แม่ พี่เอกหนูขอโทษ
ไป